สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา มื้อนี้ก็วันพระ แม่ครัวจับกลับออกมาจากวัดแล้วเนาะค่ะ นัดกันกับแม่กุมภาวาว่ากลับจากวัดแล้ว จะไปปล่อยเลขวิ่งเงินล้านเลยเด้อว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่า เออ ว่าซั่นเพิ่นว่า เอา แม่ครัว แม่ครัวได้ยิน ได้อ่านคอมเมนต์ แม่ครัว เซียนป่าติ้วเข้าแล้วสมควรปล่อยเซียนป่าติ้วก่อน การที่แม่ครัวจะไปลงเลขนี่พี่น้อง แม่ครัวต้องได้ตัวเลขก่อนเด้อ ต้องเข้าใจ เพราะว่าถ้าเซียนป่าติ้วยังบ่ส่งตัวเลขมา แม่ครัวก็เอาลงบ่ได้ เพราะว่ามันบ่แม่นตัวเลขของแม่ครัว พี่น้องเอฟซีต้องเข้าใจตามนี้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สิให้มันได้ใจเฮาคือว่า ตัวนั่นตัวนี้มาเร็วๆแน่ ถ้าแม่ครัวบ่ได้ตัวเลข แม่ครัวก็ลงบ่ได้ ขออธิบายจุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวขออธิบายจุดนี้ เพราะว่าอันได้เห็นคอมเมนต์ เพิ่นว่าคือบ่ลงเซียนป่าติ้วก่อน อันเซียนป่าติ้วนี่ แม่ครัวแฮ่งอยากลงพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ส่งตัวเลขมา แม่ครัวก็เลยลงบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี้มีแม่มน แม่มนเมืองอุบล เพิ่นมาทำบุญ เพิ่นมาทำบุญนำ นี่แม่ครัวจดรายชื่อไว้ แม่มนเมืองอุบล เพิ่นมาทำบุญนำพ่อดาบเซียนระยอง บุญบวชพ่อดาบเซียนระยองเนาะ เพิ่นจะบาบวช เพิ่นจะบวชบา เพิ่นบาไว้ เพิ่นเลยสิได้เวลาเพิ่นจะบวชประมาณนี้ล่ะพี่น้อง พ่อดาบเซียนระยอง เพิ่นก็เลยส่งข่าวมาทางแม่ครัว เพิ่นว่าหาอยากมีเอฟซีอยากร่วมบุญเด้อแม่ครัว แม่ครัวก็สิไปอยู่ค่ะพี่น้อง ไปร่วมบุญนำเพิ่นอยู่ เพราะว่าตอนที่ลูกสาวแม่ครัวเสียตัว เพิ่นก็มาร่วมบุญนำแม่ครัว 3,000 บาท ร่วมกับเอฟซีเพิ่นคือกัน เอฟซีเพิ่นก็ซอยเพิ่นนำแน่ โตเพิ่นก็เป็นประมุขประธานมาซอยแม่ครัวคือ 3,000 บาท อันช่วงหว่างปีใหม่หั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บัดนี้เพิ่นส่งข่าวแม่ครัว แม่ครัวก็ต้องได้ไปร่วมบุญเพิ่น แล้วก็เอฟซีเฮาผู้ใดอยากร่วมบุญกับพ่อดาบเซียนระยองเด้อ บุญบวชพ่อดาบเซียนระยอง กะโทรมาทางแม่ครัวได้ 0981927925 เบอร์แม่ครัว หรือว่าผู้ใดมีไลน์มีหยังกะทักกันเข้ามาได้ อยากร่วมบุญ 5 บาท 10 บาท 100 หนึ่ง 200 บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเฉพาะผู้อยากจะร่วมบุญเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้แม่ครัวแจกบุญ บาดนี้ตัวเลขแนว โอ้ ยังอีกบุญหนึ่งพี่น้อง มื้อเช้านี้มีเอฟซีโทรมาหาแม่ครัวตอนแม่ครัวอยู่วัด เพิ่นอยู่ทางไหนน้อ บ่ทันได้รายละเอียดดอก เพิ่นอยู่สายทางเซียนปาติ้ว เพิ่นหมานนำเซียนปาติ้ว 88 เพิ่นกะว่าจะร่วมบุญนำแม่ครัว 500 บาท อันนี้ยังบ่ทันได้รู้ชื่อเพิ่นแน่นอนเด้อ เพิ่นสิทักไลน์กับแม่ครัวมาแล้ว แม่ครัวจั่งสิประกาศลงอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือสายเซียนปาติ้ว อันนี้คือสายเซียนปาติ้ว เพิ่นโชคหมานนำเซียนปาติ้วก็คือ 88 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา บาดนี้เอฟซีคอมเมนต์มาว่าเป็นหยังคือบ่ลงเซียนปาติ้วก่อน ขออธิบายว่าเซียนปาติ้วยังบ่ทันส่งตัวเลขมาเด้อ ถ้าเพิ่นส่งตัวเลขมา แม่ครัวก็ต้องได้ลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวยังให้พี่น้องเบิ่งคลิปแม่ครัวคือหยังนี่ ค่ะ อ่ะ บาดนี้ คลิปนี้ นี่ค่ะ ไผรอบนของแม่ครัวเด้อ ชุดบนตอนเย็นแม่ครัวจะปล่อย เพราะว่าตอนนี้แม่ครัวสิวางตัวเลขของแม่กุมภาวา เลขวิ่งเงินล้านเพิ่นก่อน เพราะว่าเพิ่นอยู่ทางไกล เพราะว่าของแม่ครัวนี่สิลงตอนใดก็คือสิได้จังซี้นะ ตอนแลงก็ได้ ตอนเช้าก็ได้จังซี้แหมพี่น้อง ถ้าบ่มีเซียนมาแทรกแซง แม่ครัวก็สิเอาตัวเลขของแม่ครัวลงค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
จ้า
ตอนนี้อยู่ในคลิปแล้วนะคะ
อ้าว
<laughs> อ้าว เฮ็ดหยัง
คือรวดเร็วทันใจแท้ซั่นดอก
เอา กลับมาจากวัดกะ มาเฮ็ดโลดแล้วเนาะ พี่น้องเพิ่นกะท่าเบิ่งหั่นเด้
ติ
แม่น ว่าให้ส่งอันชื่อที่อยู่มาไว้ให้ทางไลน์ ส่งแน่เด้อ
จ้า จ้า
อันสิส่ง
กำลังสิหาเบอร์ อันเบอร์นั่นมันล็อก มึงดูชีวิตข่อยแม่ครัวจะวางใด เดินหน้าตอนนี้เขาล็อกเบอร์ เบอร์ที่เฮาใส่อันเบอร์หลักแหม บ่เติมเงินให้เขาจักเทื่อหลายเขาล็อก มันละคนเลยโทรเข้าบ่ได้ อันเขามาส่งอันของมื้อนั้นเขาโทรเข้าก็โทรบ่ได้ ได้ไปบ้านหาเขา
อ้าว บัด
จั่งค่อยได้ของ
เอาเฮ็ดจั่งใดบัด ยามข่อยส่งไปเฮ็ดจั่งใดบัด
ข่อยเลยค้นหาเบอร์ใหม่ข่อย แต่นี่นี่ข่อยกำลังเขียนเบอร์ใหม่ไว้นี่ ข่อยสิบ่เอาเบอร์นี่ส่ง แต่เทื่อสมมุติว่าเจ้าส่งมา เขาสิโทรเข้าเบอร์เก่า มันก็สิบอกว่าระงับการใช้งานชั่วคราว
เออ เขา เจ้าก็เอาเบอร์ที่ติดต่อได้ให้ข่อยเด้อ เพราะว่าอันบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง สิส่งบักม่วงไปเพิ่นกิน เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้กินบักม่วงแก้วสดๆ ว่าซั่น
บ่อยากกินบักม่วงธรรมชาติ ม่วงโบราณเฮา อยู่บ้านเฮามันก็มี พอได้กินอยู่ดอก บ่อึดบ่อยากดอกบักม่วง แต่ว่ามันมีแต่บักม่วงทันสมัย
อ๋อ อยากกินบักม่วงโบราณ โบราณ
เออ บักม่วงโบราณ
อ่ะ เข้าเรื่องมันสิยาวโพด ว่ากัน
เข้าเรื่อง เอาเด่นบนล่างไปพร้อมบ่นี่หรือจั่งใด หรือเอาแต่วิ่งเงินล้าน
เอาแต่วิ่งเงินล้าน
วิ่งเงินล้านงวดนี้ อันได้ 8 กับ 6
เลขวิ่งเงินล้าน
8 กับ 6
บ่แม่นหยังดอก อันก็สิบ่ทันเอาบนล่างนั่น เอา ถ้าเอาไปพร้อมจับคู่ตัวพุ่น
เออ จ้า จ้า
อ้าว สูตรที่หนึ่ง
ให้ขอโทษเอฟซีเพิ่นแหน่ ที่เลขล่างที่มันผิดมันบ่เข้านั่น ขอโทษขออภัยเด้อเอฟซีเอ้ย ยายบวกเลขผิด <laughs> เอารางวัลที่ออกแล้วของงวดก่อนๆ ผุ้นมาอันเขียนมันก็เลยผิด มันก็เลยบ่เข้า
เออ เออ สรุปแล้ว เอาตัวเลขมาบวกผิด
แม่น เอารางวัลของงวดก่อนมาบวกงวดนี้จังซี่แหม แม่ครัว
โอ้
มันก็เลยผิด เออ
ย เป็นอัลไซเมอร์คือกันกับแม่ครัวบ่
เอา กะซั่นสิได้ฮู้จักกันสิเนาะ กะซั่นสิได้ไปหากันสิเนาะ
เฮ็ดให้พี่น้องเอฟซีเฮาเสียเงินเด้นี่ เฮ็ดดีๆ เด้อบาดนี้ ให้เวลาตอนนี้ไปหาอีก 5 มื้อ ต้องห้ามลงตัวเลขบาดนี้
อันงวดนี้สิเฮ็ดพิถีพิถันเป็นพิเศษ บัดนี้เลยไปย้อนเฮ็ดเบิ่ง เอ้า เลขล่างมันเข้าอยู่ เข้าโตกลับ มันมา 60 เนาะ มันเลยออก 06 แม่นบ่
มันออก 06
แล้วกูเฮ็ดอีหยังให้เพิ่น มันคือได้แต่จังซี่ บัดนี้เลยไปเบิ่งไล่เบิ่ง บัดนี้แท้เจ้าของเอารางวัลผิดลงมาเฮ็ด
เออ
เอาอันออกเลขออกนั่นผิด มาเฮ็ดเอาเลขก่อนหน้านั้นมาเฮ็ด มันก็เลยผิด โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เอฟซีเอ้ย ได้ประสาทแล้ว
เพิ่นเลยสิว่า โอ้ย เฮ็ดให้เฮาเสียเงินนำเนาะ เพิ่นว่า เอา จั่งใดเฮากับมันเหตุสุดวิสัยเนาะ
เลขวิ่ง วิ่งเงินล้านนี่บ่ผิดดอก
อ่ะ
เฮ็ดคักแล้วนี่ได้ 6 กับ 8 งวดนี่
สูตรที่ 1 ได้ 6 บ่
สูตรที่ 1 ได้ 8 สูตรที่ 2 ได้ 6 สูตรที่มันได้ 7 น่ะ มันได้ 6 งวดนี่ สูตรได้ 8 ได้ 8 คือเก่า
อ๋อ เออ บาดนี้มันสิเป็น 28 งวดนี่เนาะ อันนี้เนาะ จ้ะ 28 งวด อันนี้สิเป็น 27 งวด โอ้ มันไล่ๆ กันตัวนี้
ไล่ๆ กัน
เออ มาไล่ๆ กันเลย
แต่ว่าอันงวด 6 นี่ ว่างหันเราเป็น 7 เราก็บ่มาเนาะ
ค่ะ
โอ้ แต่ว่างวดนี้เราสิบ่มาอยู่ติ เพราะว่ามันไปเกี่ยวของกับเลขเด่น 3 ใช่ไหม
บ่
แม่น
เออ เอาอีกจักสองมื้อจัดชุดบนเด้อ
จ้า จ้า
อีกจักสองมื้อจัดชุดบนแล้วก็สามตัวบนล่าง
จ้า
เออ ห้ามหลงห้ามลืม <laughs> บ่แม่นที่คันลืมแต่ละเทื่อพี่น้องเอฟซีเฮา เพิ่นเป็นเอฟซีเฮา เพิ่นตามเฮาเด้
เออ แม่นอยู่ดอก แม่ครัว ข่อยก็ว่าอยู่ โอ้ย เขาเจ้าเลยสิว่ากูให้เลขกันบ่ถืกก็อยากลงว่า ข่อยก็ย้านทัวร์ลงข่อยคือกัน แต่ว่าบัดนี้จั่งใดจั่งไปเอาเลขรางวัลงวดก่อนหน้านี้มาเฮ็ดงวดนี้จั่งซี้แหม บ่เอางวดมันออกปัจจุบันเฮ็ดแหม มันก็เลยผิด
เออ
นี่ล่ะข้อผิดพลาดของอัน ของแม่กุมภาวา เอฟซีเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ
<laughs>
บัดมาเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งจั่งเข้า 60 โตกลับ
โอ้
งวดก่อนนี่มันไป 72 บนโตกลับแม่นบ่
แม่น
งวดนี้มันมาล่าง 60 โตกลับ งวดนี้มันสิบ่อันออกตรงอยู่บ่แม่ครัว
เออ เอาจั่งใดกะ พี่น้องเอฟซีเพิ่นกะรอแม่กุมภาวาคือเก่า เพิ่นเป็นแฟนคลับเฮา เพิ่นกะรอคือเก่า
จ้า จ้า
เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ
จ้า
มีนัดอีก 2 วันกับ เอา เฮาเลขล่างเฮือเลขบนลงก่อน
ธรรมดาอันล่างออกก่อนบนเด้แม่ครัว
เฮาเอาเลขล่างออกก่อนเนาะ
จ้า
อ่ะ โอเค อีก 2 วันเจอกัน
จ้า จ้า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
อ่ะ พี่น้อง สำหรับเลขวิ่งเงินล้านแม่กุมภาวา สูตรที่ 1 ได้ 8 ตัวเดิม สูตรที่ 2 ได้ 6 เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ 27 งวดยังไม่หลุด อันเป็นงวดที่ 28 สูตรที่ 2 26 งวดยังไม่หลุด อันนี้เป็นงวดที่ 27 เด้อบัดพี่น้องเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอกันไว้พิจารณาค่ะ แต่ว่างวดที่ 27 นี่หลุดเด้อ ตัวนี้เด้อพี่น้อง นี่ตัวนี้หลุด แต่ว่ารอบนี้จะเดินต่อหรือไม่ แคปหน้าจอไว้พิจารณา ไผมีหลักสิบหลักหน่วย หรือว่ามีเลขไว้ในใจแล้ว ตัวเลขไว้ในใจกะ เอาไปติดได้ เพราะว่าเลขวิ่งเงินล้านเป็นเลขวิ่งตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเอฟซีอยู่ดีมีแฮง เดินทางไปไสให้แคล้วคลาดปลอดภัย อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ให้ร่ำรวยเงินทอง ให้ร่ำรวยน้ำใจ สวัสดีค่ะ